สวัสดีครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารเดือนสองปีมะเส็ง ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปีสำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆคำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตาตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่องขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า แถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตาพร้อมคลิปการเขียนแผนที่และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารเดือนสองปีมะเส็งมีความภาคเพียรเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครมีรสนิยมสูงรักศักดิ์ศรี รักเงินเป็นชีวิตจิตใจมีคลังมันสมองเป็นศูนย์รวมของสติปัญญาเอาไว้มากมายเป็นนักการเมืองก็ได้ค้าขายก็ดีเป็นนักบุญก็มีคนนิยมชมชอบมีคนตอบรับเป็นที่น่าพอใจไม่จำกัดอาชีพอะไรลอยมาทำได้ทั้งนั้นเพราะเป็นคลังมันสมองของอาชีพทรัพย์ที่ได้จะได้มาจากโชคลาภ มีคนนิยมชมชอบมาก ให้ระวังถ้าไม่มีคุณธรรมประจำใจใจร้อนหุนหันพลันแล่นขัดแย้งซีซัวทำซีซัวพูดซีซัวคิดจะมีผลเสียตามมา ทรัพย์ที่ได้จะมาจากโชคลาภมีคนนิยมชมชอบมากให้ระวังถ้าไม่มีคุณธรรมประจำใจใจร้อนหุนหันพลันแล่นขัดแย้งซีซัวทำซีซัวพูดซีซัวคิดจะมีผลเสียตามมา ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจการสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัวถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สามช่วงครับเริ่มต้นจาก สองถึงสาม ขวบ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า และ หกสิบห้าถึงหกสิบหก ช่วงที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุอันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูช่วงที่ดวงตกทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีช่วงไหนบ้างที่ดวงตก เริ่มต้นจาก สองถึงสาม ขวบ สิบสามถึงสิบสี่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สามสิบสองถึงสามสิบสาม สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า หกสิบห้าถึงหกสิบหก เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบถึงแปดสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดถ้ายังแก้ไม่ได้ ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุขเกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกปรุงแต่งเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบันแล้วแก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำสังขารหรือจิตตสังขาร คือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหก มีตาหูจมูกลิ้นกายใจความรู้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปจำ แค่บอกให้รู้เฉยๆว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดี แม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น หรือหาช่วงจังหวะในการทำธุรกิจ สามารถตรวจสอบละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ